กลับสายดีเราสิมารีวิวกันคลองน้ำคลองน้ำเขื่อนเขื่อนทุ่งปางเราจะมารีวิวเขื่อนคลองน้ำทุ่งปางให้ดูนี่คือครัวมิตรภาพแห่งใหม่เนาะ อั่วทางเลนเดียวข้อมิตรภาพโอ้เสียวเียวในนี้ความสูงประมาณเจ็ดเจ็ดเมตรประมาณเจ็ดเมตร จะมีทุ่งนาข้าเขียวเต็มเลยตอนนี้ตอนนี้ปิดเขากำลังปิดน้ำทำการซ่อมแซมต้ความสั้นป้ายขี้เล็กต้นขี้เล็กตัวนี้ประมาณสิบหาเมตร ความสูงระวงัง1 5หาเมตรเนาะโอ้เสียวไลยเสียวไลยความมิตรภาพอันทุ่งปางหาคุ้มครงสมบูรณ์ความยาวประมาณประมาณประมาณห้าหาร้อยหาร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรโอ้เสียวมาก อ้โหสูงมากเลยเนาะเออสูงมากสูงมากเสียมาก,มากตัวน,นี้อันใส่เวลานำนำเคลื่อนขึ้นเวลานำเสียม,มากนะนำเสียม,มากนะคะสีลงหองได้ลงยางน้ำหลงบาง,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 งคนเขาประกาศยางตัวนี้มันสูงแห้งสูงแห้งนะตรงนี้นะ่าจะประมาณ ซาวแมทคมสูงนะซาวแมทดได้ซาวเมทได้อยู่โอ้ถูกเสียลเสียลเน้อขึ้นมาตรงนี้โอ้รรมสาสะนี่ผู้คย่นี่เนี่เห็นชัดเจนเลยตอนนี้บวกการเนี่ยลุมเสูงแฮงโอ้โหตวัวงัวพงนี้ ประมาณโอ้สแปนล,ลึกสามสิบเมตรสูงแห้งอาจจะปีนไปทั้งหมดเบนิกผมน้องแดงใหญ่เนาะสูงหลายสูงหลายตอนนี้บอ,อย่างเงี้ยบก้าไปชุดพี่น้องเอ้ยเสียอลายที่ตรงว่าเสียลไรครับเสียลายเสียลาย โอ้โอ,โอ้ตัวนี้ประมาณสี่สเมตรลระมาณมันจะซื้อไปมันจิมีวังเซ่นะมันสิเลี่ยวมันสิ่ขดได้วังเซนถ้ากล้าไปวังชุดนี้โอ้งามร้ายพี่น้องถ้ากาไปวังชุดนี้สิขอปิดคลิปแล้วมันชูบร้ายบนเลยงูว่โอ้ตงงัวงวูอ่ะตัว สูงร้ชถงร้าน้ำมากก็จะวัวยางคือเนื้อต้นมันเสียวลุ่งหลงอย่างตำหลองไปเลยพอสิภาไปเบิ่งห่อนน้ำเส่โอ้โปกาไปปกกาไป่น้องเลยสูงลร้มีห้องยางงประมาณใดแล้วลอยเม็ดยางเงี้ใกล้เติบไปเล้แต่สู้งเลยเดยนสูงแห้ง เบิ่องก็ปลาย่างพี่น้องชุดเทียบเท่ากับปลาย่างความสูงเทียบเท่ากับปลาย่างเลยในย่างยังบุสุดถ้าไปบนโค้งแห้งเสียวในย่างมุเสียวมาได้ขอจบคลิปพี่น้องเว้เสียวแล้ว